สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าแต้พามาเที่ยววัดป่าภูทับเบิกนะคะ ได้มีโอกาสมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เลยพาทุกคนนะคะ มาชมบรรยากาศบนวัดป่าภูทับเบิกด้วยกันนะคะ ขึ้นกันไปเลยค่ะ วัดป่าภูทับเบิกเป็นวัดป่าที่สวยงามมากเลยนะคะ มีพระธาตุสูงมากเลยค่ะ นี่นะคะ วัดป่าภูทับเบิก เรามีโอกาสได้มาเยือนอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวยงามมากค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชมบรรยากาศข้างบนกันนะคะ ดูนะคะ เดินขึ้นมาตามกันเรื่อยๆเลยนะคะ สวยงามเลยทีเดียวค่ะ ใครมีโอกาสได้มาเที่ยว ภูทับเบิกต้องแวะขึ้นมากราบพระบน วัดป่าภูทับเบิกนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ บรรยากาศบนวัดป่าภูทับเบิก เดี๋ยวเราเข้าไป ไหว้พระกันก่อนนะคะ บรรยากาศข้างใน สวยงามนะคะ สวยงามค่ะ กราบพระเสร็จแล้ว อ่ามาทุบของให้เฮงเฮงปังปังกันนะคะ ขึ้นมาบนวัดป่าภูทับเบิก มีข้อใหม่ตีเคาะใหม่ดิเมื่อกี้
อันนี้เขาเรียกอะไร
แม่ถ่ายไม่ทัน อ้าวเคาะให้มันดังๆ
ระฆังใช่ไหม
คล้องค่ะคล้องค่ะลูก อ้าวจะได้เฮง เฮงปังปัง สาธุ มานะคะบรรยากาศ อันนี้ท่านเจ้าแม่กวนอิมนะคะ สวยงามค่ะ การะเจ้าแม่กวนอิมนะคะ นู่นที่เห็นอยู่คือสารีริกธาตุนะคะ สารีริกธาตุ
คืออะไรเหรอ
อ่า เดินไปชมเรื่อยๆเลยนะคะ บรรยากาศนะคะ อันนี้เป็น พระธาตุนะคะที่บรรจุสารีริกธาตุนะคะ อ่าดูเดินดูรอบๆกันเลยนะคะ บรรยากาศคร่าวๆของพระธาตุค่ะ มีแต่ที่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆ มีโอกาส พามาชมบรรยากาศของ ป่าภูทับเบิกนะคะ เผื่อเพื่อนๆคนไหน สนใจก็ มาเที่ยวชมกัน ค่ะ คลิปนี้ป้าแต้ก็พามาชมวัดป่าทูภูทับเบิก กันเป็นที่ อ่า เป็นที่น่า ศึกษาน่าเที่ยว นะคะ คลิปนี้ป้าแต้ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ